เดี๋ยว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 จะฟ้าจะจุคอ
เอาเส้นเล็กเส้นเล็กน้ำใส
ธรรมดาหรือพิเศษ
ธรรมดา
แต่ก่อนก็ขายของอยู่
มาแล้วจ้าก๋วยเตี๋ยวมาแล้วจ้า เดี๋ยวจะให้ดูหน้าตาก๋วยเตี๋ยวนะคะ เดี๋ยวขอหนีบกิ๊บหนีบกลางก่อนอืม นี่จ้าหน้าตาก๋วยเตี๋ยวอืม จะเป็นตาแซบแท้นี่ วันนี้มากินก๋วยเตี๋ยวแม่มดตาหน่อยนะจ๊ะ วันนี้ก็จะปรุงก่อนค่ะเดี๋ยวขอชิมน้ำก่อนนะ ได้ยินข่าวยินข่าวว่านัวคักๆก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ฮะนัวคักนัวแน่ ชิมบางน้ำก่อนเด้อ เป่าซะก่อนฮ้อน อืม อืมคือก๋วยเตี๋ยวในเมืองเลยยาย คือก๋วยเตี๋ยวอัน ธาตุพนม
เอาเธอก็เห็นฉันตัวนั้นบอก
อะไร
ในนั้นนะเธอทำใหม่เอาใหม่เอาใหม่เธอบอกใหม่
บ้าบริวารใหม่เด้อเลียวเลียวไปเลยยายแซบแล้วนี่ อัน เบสีมาเมื่อวานนี้เห็นเบสีมากินกับทีมทีมมาซื้อ
เออ
เออ ทีมว่าแซบไปทีมอ่ะ
แม่นสองมื้อแหละ
บแซบมันบริมาเด้อบักทีมฮะ
ตั้งแต่มื้อเปิดร้านแล้วก็มาเมื่อวานนี้
เออ ขอปรุงซะก่อนนะคะอย่าพาเด้อนี่นครพนมขาดไม่ได้ต้องซอสพริกนะคะ ก๋วยเตี๋ยวนครพนมขาดไม่ได้ซอสพริกกับกะปิบักเพชรจี้พี่น้องเลย ก๋วยเตี๋ยวตั้งอยู่บ้านโคกบ้านนั่นหนองสโนเลยบ้านโคกสว่างมาหน่อยนึงฮอนหาอยู่บ้านโคกสว่างก๋วยเตี๋ยวตั้งอยู่บ้านหนองสโนเส้นข้างวัดนะคะ เส้นซอยข้างวัดเด้อจ้าอืมบักเพชรนี่คั่วเองตำเองอืมกับบุกคักแท้ใหญ่แท้ ก๋วยเตี๋ยวยายมดตะนอยอยู่ตัวคนเดียวผัวไม่อยู่ผัวอยู่สหรัฐอเมริกาลูกก็อยู่สหรัฐอเมริกาบ่มีหยังเฮ็ดนั่งลิ้นตีแมงวันซื่อๆแล้วก็ขึ้นอยากขายก๋วยเตี๋ยวขาย มาเด้อมาอุดหนุนเด้อจ้า ใครแวะผ่านไปผ่านมา แวะได้นะ ยายจ้ากระบอกซื้อทีเขาซะนี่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 ต่อจากนี้ให้มันตีถนนใหญ่ซะ
นี่ ก็หาคนมาซื้อหน่อยเด้อที่อยู่หั่น ที่ข้างร้านสุขับปุ้นหาผู้ขาย
จ้ากระบอกไปเปิดอยู่ข้างร้านกับปูนใหญ่
บ่บ่มีทุนไปเฮ็ด
เอาก็เฮ็ดเพิ่งมาแงนจักหน่อยนี่แหละ
บ่มีทุนไปเฮ็ดอันนั้น
ไปตั้งเพิ่งมาแงนอยู่หันจักหน่อยนะฮอนจะชอบใส่กะปิด้วยนะคะก๋วยเตี๋ยวนี่ มักใส่กะปิวันนี้กินเส้นเล็กน้ำใสนะคะ บ่ได้กินน้ำตกเพราะว่าอยากชิม ฝีมือแม่ค้าจะไปเรียนมาแต่ใส่ยาย
ตะกี้ขายอยู่อุดรไหน
ตะกี้ขายยูดอนสมพรก็คือก๋วยเตี๋ยวในเมืองทว่า ลูกผัวส่งเงินให้กับพอไซส์พอแห้งแล้วอย่าเทศลิ้นซื้อๆอันนี้ค่ะ
เขาบ่ให้ไซส์แล้วเดี๋ยวนี้เขาเลยเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวขายเองเขาบอก
ผักป่านนะข้างนอก ผักป่านเนี่ยแซ่บ ผักป่านกับผักแพงเข้ากันเลย
อ่า เคบอน้ำมันน่ะ
อืมโอเคยาย หอนอยู่ ยังหอนอยู่ มีผักป่านผักแพรว ผักซี ใบเลื่อย ยายแล้วไปใส่
ย้ายไปสวน
เอา ฝนตกฝนดินหาเลาะสวน โอ้ยถามหายีเบเอ่ย ฝนตกฝนลินกับบุอยู่บ่สาว
โอ้ก็อยู่โหมได้
ฮะ
ก็เรามีความสุข
แม่นอยู่ยานพาราเดี๋ยวหรอ
นะ ก็เรามีความสุขได้อยู่นะ
ยายจะกินระบบก๋วยเตี๋ยวร้านนี้มาไหมแซ่บอยู่ได้
บ่มันบ่แพ้ก็บ่กิน
<laughs>
จะกินปลาโถ
เอาเด้อ
แต่เขาก๋วยเตี๋ยวแล้วมันมักกินนะเขาบอก
ค่อยมาตาม
เอาย่าแล้วบอก
ค่อยมาตามคำเรียกร้องทำอัน
เออก็เขาย่าแล้วบอกนะ
ไปสี่มากับบักทีมว้าวเต็ปค่อยลงมา
วัดกันนะ อืมวัดกันนะขายก๋วยเตี๋ยวก็มี ใกล้กับเพื่อน
อย่ามาถามหาเขานะ
วัดแหละ
แซบร้านไหนไปร้านนั้นเด้อ
ลูกมันไปอ่ะ ตามลูกนะ
ลุกเข้าไปเมืองนอกเขา รวยเรา
เออมันย่าแล้วบอก
จ้าแล้ว
ด้วย ไปตะกี้ก็ไหลมากินอยู่หันแหละ
อืม
ไปตะกี้เขาก็ไหลมากินของยาย
มันแล้วค่อยกับเปิดแหละยาย
เออ
ค่อยกับเปิดแล้วค่อยกับยาแหละ
เข้าเลยจ้ะ ไม่ไปบอกมา
หืม
ผู้ใดบอกมา
เขากำลังซาแล้วกำลังลือว่ามันแซ่บ
เออกำลังซ้ายยังลือ แล้วไป ดอกไม้หาจากได้ละ
ไปหยังไปไหนบ่น่ะ
ขอเด้อ
จ้า
เออบ่ได้ที่ที่ดอกไม้ก็ได้
ค่อยบ่มักดอก
ได้ดอกไม้อย่างให้บ่
ดอกไม้หรือมากไหม
ดอกไม้
ดอกไม้ค่อยบ่มักค่อยมักแต่มากไหมยาย
บ่มีมันหมดแล้วมาไผ่ก็ได้
มันกินบ่ได้
นี่เขาไม่เอามานี่ของโบราณทั้งนั้นเลย
โอ้เพิ่นปลูกเองสวยผักสมพอจังเยอะแยะมีครูผัก
นี่ผักแป้นนี่
เด่นนี่ความคัก
อ้าวนี่นี่ผักแป้นอันนี้ผักอัน
อืม
สะแงงแก้วอันนี้อันนี้หันน้ำซาลูกจะกินบ่น้ำซาไม่เต้ามานี่
บ่
ซาก็มีเนี่ย
อืม
อืม
ผักป่านก็มี
โรด นี่ไม่เฮ็ดเอานี่นี่ เอาตักเอาดู
ป้าคักแท้
นี่เฮ็ดมานี่เฮ็ดมา
เมื่อวานน่ะทีมมาซื้อพิเศษ
ป้าเดี๋ยวย้ายค่อย
ฮัดมานี่บ่บ่
ค่อยขายเบิ้งแน่เดี๋ยวค่อยขายเบิ้งแน่จังหน่อยนี่นะให้โทรศัพท์เบิ้งแน่ป้าอีเมเฮ็ด้เองพุ่นนะ
ฮะ โอ ยบาดนี่เออ
เจียวเองพี่น้องเอ้ยจะมาคักกันแล้วกระดอนนี่ฮะอืม
เฮ็ดเองเด้ อ
ร้านนี้จะมาโอเคพิเศษเอ้าพ่อได้ไหมบ่อยากกินมันหลาย
เฮ็ดโบราณนี่ตัวนี้น้ำนี่
มาเพียงอื
เอาแยงใส่แหวนเจ้าฮะนี่มาเลย
ม เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะฮอต <laughs> ป้าพนะ
เจ้าของใหม่ๆเลย
อืมคัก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 ยาย
เออ ไปเอาเด้อในตลาดนะ
อืม
ตะกี้
หอมกระเทียมเรากระเจียวเอง
เออตะกี้ค่อยเห็ด
กระเทียมกระเจียมเองแค่หมูกระเจียวเอง
เอาไหมนาง อ้างคุณหญิงคุณนายมาสะก่อนตักเอาได้ไหมตักเอาได้ไหม
อืมขนมเข้ามาคัก พอแล้ว
ตักเอาจนอิ่มผูก
บ่เด้อมันสิเป็นต้มไขมัน จับนี้พอดีแล้ว บ่ได้โลเด้อแคบหมูเนี่ย แซ่บนี่ป้าแคบหมูกระเจียวต่างหาก
เออเจียวเมด
กระเทียมกระเจียวต่างหาก
เขาดินก็คั่วได้
อืมแซ่บยาย
อืมอันพักค่อยกัดอันนี้พักค่อยอันนี้
อืม
เออเขากำลังปลูกผักบงค่ะ บัวละพาเขาก็ยังบ่ได้ปลูกกับบ่เจ้าว่าเขาจะเฮ็ดผักบงก๋วยเตี๋ยว
อืมครับหมู ลองถ้าถ้าฟังเสียงได้เป็นน้ำเดิม
เขาก็จักว่าเขาเฮ็ดแหละ เขาก็ปลูก
อืมป้ากรอบ
อืม
ฟังเสียงหนึ่ง
แล้วแล้วไม่ก็มาเลย เฮ็ดโบราณ
อืม
อย่าเอาเจ้าของเจ๊กหลาย
บักชีมายุ ก๋วยเตี๋ยวแล้วหอมคือก๋วยเตี๋ยวสมัยตะกี้หนึ่งทีมา
อืมประเดี๋ยวจะยายขายอยู่เจ้ายังบ่ได้เกิดบ่
บ่บ่ยังบ่เกิด
เออรุ่นนั้นเจ้ายังน้อย
อืม
คนขายเลี้ยงลูกคนเดียว มันคนขายเฮือนร้านสี่สิบเฮือนสี่สิบปูเขาอยู่ห้างตะกี้ ขายเหล้าขายเบียร์ขายหมดวันกูแนว
อืม
ขายแล้วเจ้าของ
อืม พูนทวีมากแล้วผม
มาเลยเหรอวะ
บ่แม่นอย่างเดียวพี่น้องเด้อฮ้อนเด้อเนี่ย
เดี๋ยวคนลงแม่ดูแม่เฮ็ดเองนี่ ลุกมาก็ดู นั่งลง นั่งไปนั่งมากระเจียว
เคระบหญิง
อืมเอาเลย คักยังยายเห็ดเป็นเนาะ
เนี่ย
เหลืองเอาห้อยอยู่ความคัก
น้ำแล้วเป็นคนเฮ็ดให้
แคบหมูกับความคักอันกระเทียมเจียวความคัก
พริกกับน้ำคั่วเอง
อันนั้นของคุณรู้
ทำไมมาไกลจัง
โอ้ยเห็น เห็นคุณทีมอันซื้อไปเมื่อวานนี่ก็เบสีแล้วคืดยาก
เขาบอกดิ
กระบอกใส่กระบอกไปเขาเป็นหม้อนั้น
บักทีมว่าอัน
เขาบอกไปนะคอน
เส้นเหมือนเดิม
ทีมว่าก๋วยเตี๋ยวแล้วคือก๋วยเตี๋ยวอันสมัยตะกี้เนี่ย บริษัทเครื่องเทศหลาย
เฮ็ดมาเอง
เออ
น้อยเวิร์ด
เฮ็ดมาเอง
บอกค่อยบน้ำตกจากเรือค่อยบอก
อืม
มีค่ะโอ้วุ้นเส้นอันธรรมดาก็อัน น้ำใส ของอายุกันเส้นเล็ก แห้งแต่ลวกเส้นที่สุดนะ วันนี้เอาน้ำผมก็บอกกินหนา
อัน คุณทีมซื้อเมื่อเมื่อวานนี้ค่อยว่าอัน ค่อยว่าโหทำมันหลายเท่าว่าอันนี้หันในเสียงพิเศษว่าจักหลายบ่หลาย
น้ำซากะมีเลยลูกเอาจอกมามากินน้ำซานี่นี่ นี่ครับอันนี้ค่ะ จ้าจ้าไม่เอามา
มาจากมือแล้วมาตั้งแต่เปิดร้านโบอันนี้เพิ่งมามือแรกนะนี่
ได้จอก
สามเลย
ยังว่าอยู่อีเบะเจียวแค่หมูเองความมาคักดังกรุบกรุบ
อืมเกี่ยวแล้วก็
เออ
อืม
มา
บักอัน กระเทียมแล้วก็เหลืองห้วยอยู่ความมาคักอืม
จอกน้ำซา เอาไปไว้อยู่ เออได้อยู่นะกระดาษเอาบุกข้าแก้ว คนที่กิน
ฮ้อนเอาเจ๊เอ้ย
ว่าอีเบะอยู่มาถามหาบ้านนั้นบ้านนี้ขายยากร้านไหนสิไปจะเงินอยู่ในถุงเขาว่า เซฟบางไหนสิมาบางหันเขาว่า
โอ้ยว่าที่แถวนี้ลูกเลย
อืม เซฟบางไหนสิไปบางหัน
อืม
สู้ว่าแซ่บบ้องไหนจะไปบ้องหันเลยหมดเลย
นี่เด็กตักเพชรมัน
มีกำลังใจ
พักแฟน
เออ วันนี้พนักงานบ่อยู่
อืมพักเพิ่งเอาเข้ามาหลาย ปลูกเองอยู่สวนเหรอวะ
อยู่สวนผักแป้นกินโรสคนจีนคนอัน
ผักแป้นผักแพรว
เมื่อวานนี้พนักงานบ่อยู่
เวียดนามเขากินผักแป้นนั่นแหละ
เจ๊ปานะว่าเทศข้าวอันข้าวขาหมูพี่เอกว่าสิมากินข้าวขาหมูเหรอ
กินไปสามบักน้อยๆนั้นมาตอนแรงค้ำแหละ
บ่ได้กิน
เอาข้าวขาหมูมันว้าว
ผู้ใด
เด็กน้อยแล้วเขามาซื้อข้าวขาหมูเพิ่นก็โต๊ะเอาไว้ให้ โอ้ยบ่ละยังบ่ได้เฮ็ดเลย
ผมจะไปกินข้าวขาหมูเจ๊มดของเรา
อืมจะเอาหลายอย่างเลยเด้ออย่าพาวหลายเด้อ
ย่างไรบางเทื่อเดี๋ยวห้ามลูกค้ามาหาสักก้อน บางเทื่อถ้าเกิดว่าขายดีกับบ่ไหวเลยจ้ะ อากระจ้างระว่าจ้างอียืดระว่า
ให้มันลงโตซะก่อนเนาะหมด
แล้วมืออีเมะมันบ่เป็นก๋วยเตี๋ยวดอกเจ้าสิมาคั่วหมักเพชรเจ้าสิมาคั่วเขา อันเจียวกระเทียมเจ้าสิมาอันเจียวอันหมูเจ้าสิมาคั่วบักทุดิน ไฟสิไหม้มันบักทุดินมันไหม้มันเซิน น้ำโบราณนี่ละเฮ็ดกันอันใด
อืม
เอ้ย ป้าคั่วบักเพชรมันสิเจ้าว่ามันง่ายบ่ต้นแตกต้นเตะ
บักเพชรก็ความมาหอมยายเจ้าก็เปิดมาเมื่อกี้นี่ กระปุกบักใหญ่นึง
ข้อยบ่ใส่บักเพชรอันนี้จะเทื่อ ค่อยกินแต่พริกดิบ
โอ้มักมักเพชรมักกัด
พริกก๋วยเตี๋ยวนะ อืม
อันนี้น้ำซาหัว
ทั้งไส้ทั้งกัด
บ่ยายค่อยฮ้อนค่อยเอา
อ่ะ
คุณลูกเอ้ยจี้นั่นแบบบอกเพชรห่าง
เขายังไม่ได้จ้างเขามาแต่สวนผู้เขาไปทำ
แม่เอาพักมาให้หน่อยนึงก็ได้ เออบอกให้มันเมื่อเข้าคั่วไอ้คั่วเข้าคั่วให้ เข้าคั่วอันพี่เอกเอาไปเบิร์ดแล้วผัดบักตู้ภาษีมาเอายังเจ็ดแพ็คตะลุดบ่ได้เข้าคั่วเดี๋ยวบอกข้ามแต่ไปงานศพอันยพ่อนั่นอยู่สะ
ไปแม่เราว่าสิไปนคร
บ่ได้ไป
ย่าเลย
ไอ้คอยให้ไปฮิปไปเจ้าอัน เพิ่นจมอยากไปเผาศพเอาฮิปไปไปเผาศพแล้วค่อยสิไปดอกว่ะ
ฝนตกเลยอยากเอาเนาะ
มันถามอีแม่คือบ่มาโอ้ละพาอีพ่อไปหาหมอเขาก็ได้
มาแต่พุ่นบ่เดียวนี้
มาแต่นครพู้นแหละ
มาแต่เยี่ยมซุมไหนเยี่ยมจะคนค่ะ
ก็เยี่ยมผู้เดียวเท่าบักแอฟหั่นแหละไอ้รุ่นแล้วก็
ฝนตกเลย ฝนตกเลยเป็นเอาเอาวะ
ซุมนั้นเด้
ฮะ
ซุมนั้นเราบ่ได้เยี่ยมเขา
บอกอีนางอ่อยคอยเยี่ยมมันสุกแล้วแหละ
อันซุมเขามักไหม้นี่เด้
พวกมันเยี่ยม
พวกมันบอกโอ้เห็นบ่าตั้งบ่ได้เฮ็ดมันตั้งพากัน เออ เขาค้านเฮ็ดให้เฮ็ดนา
แม่ความเจ้าเขาขี้ขานเฮ็ดไห้เฮ็ดนา
จะเอิ้นมาในใด
เอา
พากันมาผ้าแต่ว่า
เอา คือว่าแล้วนะ
เอาให้ในใด มันเป็นไปเลยมันเอาคืนบ่ได้เลย ทำใจแหละพ่อแม่ก็ได้ เอาเอานะเขาบ่ได้อีนะ
ว่าไม่ลูกค้าท่าหึงแล้วบุเจเอ้ยอยู่ร้านค้าฮะ
ฮะ ผัวอยู่ร้านท่าเด้อมันนี่ฮะ
ผัวให้ได้ศีรษะผมให้เขาเป็น
บ่ซะมากินก๋วยเตี๋ยวบ่ซะใครอยากซะเซินซะเลยเด้อบริซะเด้อหิวข้าวปานนี้เซอะ สิย้องหัว
ไม่สิหนีนางอ่อยมัน
ลูกค้าหนีผู้
ไม่ก็เสียใจแทนมันอยู่
ว่า
ตกนรกแล้วก็แถมมันยังมาลักเอาของมาไปกินอีกนะเอาลงหนึ่ง
บ่เธอบริบรีออกมาก็หาเอาไม่เธอ
บ่ เธอบ่ได้วอบ่